โดเรมอนตอนเครื่องสับเปลี่ยนแม่
โดบิตะทำไมถึงไม่ยอมทำตามที่แม่บอก หันมามองทางนี้นะ วันๆเอาแต่เล่นอย่างเดียวอยู่ได้ นานๆทีหัดมาฟังที่แม่บอกซะบ้างสิ วันนี้มาช่วยงานที่บ้านเดี๋ยวนี้เลยเข้าใจหรือยัง
เออ
อ๋อฮะฮะ
โอ้
ทำครับทำครับแต่ว่า
แต่แต่อะไร ฮะ
คือ
พูดมาให้ชัดๆสิว่ามาเลย
ผมมีนัดกับทุกคนน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะ แย่จริงๆเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เด็กไม่ดีแบบนั้นน่ะไม่ใช่ลูกของบ้านนี้แล้วอยากจะไปไหนก็ไปให้พ้นเลย
แม่ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ยโอ้โหร้องไห้ขี้มูกโป่งเลย ฮะ
ใจร้ายทำเกินไปแล้ว
เออมันก็จริงนะฮะไม่เห็นจะต้องโกรธจัดขนาดนั้นเลยนี่นะ
คุณแม่ไม่ยอมฟังเรื่องที่ฉันพูดเลยสักนิดเดียว
อ๋ออ้าวด้วยเหรอฮะ
ไม่เคยเข้าใจความรู้สึกของคนเป็นลูกเลยแม้แต่น้อยฮะ
อ๋อ
พ่อแม่สมัยนี้พูดแล้วมันน่าเจ็บใจ
อ้าวอะไรกันเลยเนี่ยฮือฮากันหมดเลยอ้าวอ้าวทุกคนเลยเหรอเนี่ยฮะทุกคนน่ะถูกคุณแม่ดุกันทั้งนั้นเลยเหรอ
เธอแค่ก็ได้ช่วยที ช่วยฉัน
อ๋อเฮ้ เฮ้
หยุดนะทาเคชิหยุด
เอา อะไรกันเล่าหัวใจแอนก็ด้วยเหรอ
ฉันเองก็มีเรื่องที่อยากจะพูดเหมือนกัน
แม่ฉันนะเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วล่ะ
หัดรู้จักมีความอ่อนโยนและเห็นอกเห็นใจสักนิดก็ได้
เอาทางนี้ก็ด้วยฮะ
ฮะ จะมีเด็กคนไหนที่โชคร้ายเหมือนกับฉันอีกบ้างไหมนะเนี่ย
แหมเป็นเพราะเธอยังไม่รู้จักแม่ฉันนั่นแหละถึงได้พูดแบบนั้นได้นะ
ไม่หรอกนะถึงจะเป็นแม่ที่ใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้าเทียบกับแม่ของฉันแล้วล่ะก็
โอ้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 ยเอาเอาหน้าเอาหน้าทุกคนก็อย่าเพิ่งโวยวายกันนักเลยนะ ฮะ อ่ะอ่ะอ่ะเอา นี่ถ้างั้นนะลองสับเปลี่ยนแม่กันดูสักพักหนึ่งดีไหมเล่า
เอ๊ะ
กล่องปรับแต่งครอบครัว จากนั้นก็เตรียมรูปถ่ายของพวกนายกับคุณแม่เอาไว้ให้พร้อมเอามาสับกันให้ดีเลยนะอ่ะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
ฮะ
แค่นี้คงใช้ได้แล้วล่ะนะ
อ๋อ
จากนั้นก็ทำการประกบคู่ทั้งสามคู่โนบิตะกับแม่ของชิซุกะชิซุกะกับแม่ของซิเดโอและก็ซิเดโอกับแม่ของโนบิตะแบบนี้โอเคหรือเปล่าเราเฮะโอเคโอเคไหม
ถ้าเปลี่ยนได้จริงๆก็ดีสินะ
อ่าถ้างั้นก็เอารูปถ่ายใส่ลงไปในกล่องนี้ทีละคู่เลยนะ อ่าใส่แล้วเรียบร้อย
อ๋อ
อ่าเอาละกลับบ้านไปหาแม่ใหม่ของตัวเองได้แล้ว
อืม ทำแบบนี้จะเปลี่ยนได้จริงๆเหรอ
รับรองผลอยู่แล้วนะอย่าห่วงเลย
เฮ้ยจริงสิมีการบ้านต้องทำขอไว้ไปเอาสมุดก่อนนะ
จะไอเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ยปะโถเดี๋ยวก่อนดิ
เออแม่
อ้าวโนบิตะเชิญเลยจ้า
เออ
เอออ่ะอ่ะเฉย
ซึเนโอะไม่อยู่บ้านจ้ามีธุระอะไรหรือเปล่าจ้า
เออคือว่าสมุดของผมอะอะไรเหรอเออไม่เป็นไรครับ
เปิดเร็วเร็วเร็ว
อืม
ที่นี่นะกลายเป็นบ้านของซิเดโอไปแล้วนะ
เฮ้ยจริงด้วย
บ้านของนายที่นี่นะเข้าไปแล้วก็บอกว่ากลับมาแล้วครับนะ
แต่แต่ แต่ว่ามันเขินไงก็ไม่รู้ไม่เอาอ่ะ
อันนะเข้าไปสิเร็วๆเข้าสิไม่เป็นไรหรอกนะเข้าไปเข้าไปเข้าไปนะเดี๋ยวพี่
ไม่เอา อืมมาทำอะไรอยู่ในที่แบบนี้ล่ะฮะเออ
จะเออ
รีบๆเข้ามาสิจ๊ะเออเออ
เฮ้ย
ถ้างั้นขอรบกวนด้วยนะครับ
นี่นี่โนบิตะนายพูดผิดแล้ว
เออเออเมื่อกี้ลูกพูดว่าอะไรเหรอจ๊ะเออ ไม่มีเลยครับไม่ไม่มีครับอุ้ยเกือบไปแล้ว
เอาเข้ามาเข้ามา
เฮ้ยคิดว่าโดนจับได้ซะแล้ว
ถ้าไม่ระวังแล้วแย่แน่ๆเลย
เออที่นี่คือบ้านของฉัน อย่างนั้นละสินะ
เฮ้ย
เออคือว่าผม
อ้าวเออเออถ้าของว่างก็อยู่ในตู้เย็นน่ะทานได้เลยนะจ๊ะล้างมือให้สะอาดด้วยล่ะ
ครับอุ้ย
อืม <laughs> อืม
เออแม่เข้าใจดีออกจะตายไปนี่นาเจ้าโนบิตะทำเป็นผู้ซะเวอร์ไปได้บอกใจร้าย
รู้สึกใจคอมันไม่สงบไงไม่รู้อะ
อืมนายก็ดูอาจจะผ่อนคลายดีๆนะ
ไม่หรอกถ้าเป็นทุกทีแล้วก็ป่านนี้คงหลับไปแล้วแต่กลิ่นหอมๆที่โชยมาเตะจมูกเนี่ยมันของชิสกะจังนี่นะ มีกลิ่นของชิสกะอบอวลอยู่ทั่วห้องเลยเออชิสกะจ๋า
โอ้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยฮะโถโนบิตะ นะโถ
ชิสกะจ๋า
เออจะเอ้ยคือ
ชิสกะเออกลิ่นหอมของชิสกะ
เอ้ยจะคือ
โนบิตะ เออเอ้ย ค่ะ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 คือคือคือว่าเรื่องนั้นมันน่ะเมื่อตะกี้เนี่ยแม่ขอโทษด้วยนะ
จ่ายเจอเอ้ย คือคือคือว่าคือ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 ว่ามัน เออเจอเออ
จะไอ เอออะไรเหรอฮะ
เฮ้ย
เมื่อกี้ที่แม่ตวาดลูกเรื่องการเรียนเปียโน
ฮะเจอ
แม่ควรจะนึกถึงความรู้สึกของลูกมากกว่านะจ๊ะ ขอโทษ เออไม่หรอกครับเออช่างมันเถอะไม่ใช่ผมสนะบุบ
ใช่ปิดปากสิ
อ๋อเหรอขอบใจมากเลยนะ ก็เป็นแม่ที่ดีออกชิซุกะเรื่องมากชะมัดเลย
อืม เฮ้ยอืมอืมเฮ้ย ไม่รู้สึกเลยว่ามันเป็นห้องของเรา เกมทีวี สมกับเป็นบ้านซิเนโอะจังเลยนะ
เออ อืม อืม เฮ้ยเออ เอ๊ะเออ
นี่นั่น
โลกชิซึกะ
เออค่ะแม่โอ้
เล่นเกมอีกแล้วเหรอ
เออขอโทษนะคะหนูจะทำการบ้านเดี๋ยวนี้แล้วค่ะอ๋อ
อ๋อเดี๋ยวก่อนสิลูกเดี๋ยวก่อนแม่มีเรื่องจะต้องบอกให้รู้เอาไว้นะจ๊ะ
ค่ะ เอ้ย
อันนี้จ้า
เอ๊ะ
แม่ให้ค่าขนมจ้ะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ
เออ ช่างเถอะจ้าขอแค่ลูกละอย่าเพิ่งเกลียดแม่เพราะว่าเรื่องเมื่อกี้ก็แล้วกันนะจ๊ะลูกจ๋า
อ่า ค่ะแม่ของซึเนโอะเนี่ยใจดีจังเลย
เกรดปรีเนี่ย
จ้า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  ยอมแพ้แล้วยอมแพ้แล้วโอ้โหเอออ่ะ
โอ้ยไม่หนุกเลยเลิกดีกว่า
อ่ะ
ไม่เอาแล้วช้างก็ไม่เห็นสนุกเลยมีไดโนเสาร์หรือหุ่นยนต์ไหม
ฮะ ก็ช่วยไม่ได้ดินะก็มันเป็นห้องของเด็กผู้หญิงเขาว่า
โอ้ยมันน่าเบื่อ
โอ้ยเอ้ยถ้าอย่างนั้นนะเราไปช่วยแม่ทำงานดูไหมเล่า
อะแม่ฮะ เออมีการบ้านไม่ใช่เหรอจ๊ะทำเสร็จแล้วครับไม่มีอะไรจะทำแล้วด้วย แม่เป็นเด็กดีจังเลย
ขยันขยันใหญ่ เฮ้อ ถ้าปกตินะทำตัวแบบนี้นายก็คงจะไม่ถูกแม่ดุหรอก
อ้าวเสร็จแล้ว
โอ้โห ว้าววับเลย
รู้สึกว่ามันสดชื่นยังไงชอบกลช่วยงานได้ดีจริงๆเลยรีบไปบอกแม่เลยดีกว่า
อ่ะเออ
เฮ้ยอ้าอ้า
เอาเอาเอาเออเออเจย
อ้า เป็นไรไปนะตายแล้ว
เอ๋ย โนบิตะโนบิตะเอ๋ย
โอ้ยจนได้สิขอโทษนะครับ เอาเถอะไม่เป็นไรใครก็พลาดกันได้ อ่ะรีบๆเช็ดตัวแห้งแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าซะเลยนะลูก ครับ <laughs> ครับ
โอ้ยชุดผู้หญิงเอ้ยยุ่งอะไรเอ้ย
ยาย ตายแล้ว เออทำไมถึงมีเสื้อผ้าเด็กผู้หญิงอยู่ที่บ้านนี้ล่ะ
แย่แล้วแย่แล้วโนบิตะเร็วเข้าเร็วเข้าเอาใส่เร็วใส่ชุดแล้วโอ้ยนะมองไม่เห็นข้างหน้าแล้ว
รีบแล้วรีบแล้ว เฮ้ยตกอกตกใจหมดเลย
อ๋อโนบิตะ
ไงพวกนายเป็นไงมั่งอะ
เออมันก็ไม่เลวหรอก
ฉันก็เหมือนกันจ้ะ
อืม
เออคุณป้าขอโทษเรื่องเมื่อตะกี้นี้ด้วยอะ
อ๋อจริงเหรอ อันนี้เงินค่าขนมเนี่ยเป็นค่าชดเชยที่เซเนโอะโดนดุนะจ๊ะ
เหรออ่าขอบใจมากนะ อืม เน่โนบิตะ ฉันไม่รู้หรอกนะว่ามีเรื่องอะไรอ่ะแต่นายเองก็ควรจะรู้สึกสำนึกผิดบ้างนะ
ซึเนโอะก็เหมือนกันนะพูดจาโหดร้ายเกินไปหน่อยถ้าเป็นแม่ใจดีออกจะตาย
เออเหรอ
บ้านชิซึกะเองก็เหมือนกันน่ะ
อืม
จ่อย
เฮ้ย
สุดท้ายแล้วพ่อแม่เองก็คือมนุษย์นะ
โกรธเพราะเข้าใจผิด บางครั้งก็พานใส่คนอื่นเป็นเหมือนกัน
ใช่ เป็นมนุษย์ก็ต้องมีอารมณ์เนอะ
อืม ใช่ก็อย่างที่ว่าแหละ
แต่อย่างงั้นนะก็เลิกสลับแม่กันดีมาก
อืม
ไอ้เดี๋ยวก่อนสิเฮ้ย สลับแม่กันเหรอทำไมอ่ะทำไมถึงไม่ยอมช่วยฉันบ้างล่ะช่วยเปลี่ยนแมวฉันหน่อยได้ป่ะฉันเบื่อเต็มทีแล้วโดนทุกวันโดนทุกวันเลยเอ้ย
อืม
โดนทุกวันแม่จะทุบทุบเอาทุบทุบแล้วก็ใช้ทุบแล้วก็ใช้
ทาเคเชะ
โอ้โหมาพอดีนะแม่จ๋าเมื่อกี้ป่าว่านะ
เอ้ยเอ้ย
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
โอ้โหเห็นไหมเห็นไหม
อย่ามาแต่พูดแบบนี้อยู่นะ
เจอแล้ว
นี่ไปช่วยงานที่ร้านให้ตายสิ
เห็นปะเห็นคาตาไหมเพื่อน
ชอบทำให้เสียเวลาอยู่
เฮ้ยเห็นเปล่าช่วยเปลี่ยนหน่อยนะเพื่อน
ก็อย่าไปว่าแม่ทำไมเล่า กลับเป็นอย่างเดิมไหม
อื
เออเออเออ
ม แต่ว่า
ฉันว่าอยู่กับแม่ตัวเองน่ะดีที่สุดแล้วล่ะ
แม่มีแค่คนเดียวเท่านั้นฉันรักแม่ที่สุด
ใช่เลย
นั่นนะสินะ
กลับไปหาแม่
กลับมาแล้วครับ
กลับไปแล้วครับ
กลับมาแล้วเหรอจ้าโนบิตะเออเอ้ยเป็นเหมือนเดิมแล้วไม่ใช่เหรอยังไงกันอะ
อ๋ออ๋อ เอ๊ะมันยังไงแปลกจังเลยแฮะเฮ้
โนบิตะนี่มันหมายความว่ายังไง
เออ
ทำไมถึงลืมกางเกงในทิ้งเอาไว้ที่บ้านของชิสกะจังล่ะ
เอ้ยจ้า
เจ๋ย
เขาอุตส่าห์เอามาคืนให้ถึงบ้านนะ
เอ๋ย
ว้ายตายแล้วว้าย
อยู่นี่เอง
แล้วไงอะ